อันยองสวัสดีค่ะ พี่เตย MyRedRedRose เองนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Hello Kitty Island Adventure กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาให้ของขวัญ 3 หัวใจให้กับฮังโกดอน เหมือนที่ทุกคนเห็นในหน้าจออยู่ตอนนี้นะคะ มันเป็น figure mermaid ก็คือเป็นของขวัญที่ฮังโกดอนชอบที่สุด แต่เรามาดูกันว่า ทำยังไงถึงจะ craft เจ้านี้ได้นะคะ ซึ่งในนี้เขาก็จะบอกเงื่อนไขว่าจะต้องมีความสัมพันธ์กับ My Melody นะคะ ก็คือต้องให้ของขวัญ My Melody จนถึงหัวใจที่ 13 ใช่ ต้องไปถึงแบบว่าขั้นที่ 13 เลยนะ ถึงจะได้สูตรการ craft Mermaid Figure มานะคะ ซึ่งวัสดุที่เราจะใช้ craft ก็จะมีตามในรูปนี้เลย ซึ่งจะเป็น Fabric เป็นผ้าใยป้าที่แบบว่าสามารถ craft แล้วก็มี สับปะรดที่เราสามารถหาได้ตามเกาะ แล้วก็จะมี เปลือกหอยที่เราสามารถหาได้ในทะเลนะคะ ซึ่งสามารถว่ายเก็บได้ที่พื้นเลย ซึ่งทุกอย่างนะเขาก็จะมีบอกเนาะ หรือว่าจะไปเล่น challenge ก็ได้นะคะ ในมหาสมุทรเนาะที่ไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ทายว่าม้าน้ำตัวไหนจะได้ที่1ที่2ที่3อะไรเงี้ย ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะได้ seashell เหมือนกันเนาะ โอเค ตอนนี้พี่เตยก็ craft มาทั้งหมด 5 อันนะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่คลับ เป็น comedy club เช่นเคยนะคะ มา โอ้ย อันนี้นะคะก็เป็นของขวัญที่น้องชอบที่สุดเลย กำลังเล่นตลกอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นฉันจะเอาของขวัญมาให้แก รับไปซะ น่ารักมากอ่ะ เฮ้ย ความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นเป็นเลเวล 14 ค่ะทุกคน ซึ่งเราก็จะได้ unlock สูตร แต่ความจริงสูตรเนี้ย ถ้าใครที่สุ่มทำ พวกแบบว่าเครื่องดื่ม มันจะเจออันนี้เอง หรือว่าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องรอปลดล็อกก็ได้นะคะ น่าจะได้อันสุดท้ายแล้ว ความจริงเมื่อก่อนนะ ก่อนที่พี่เตยจะให้เป็น Mermaid Figure นี้ใช่ไหม เราก็ให้เป็นปลาก็ได้ เพราะว่ามันจะมีปลาพวกนี้นะคะ Tiny Electric Tank คล้ายๆเหมือน ปลาไหลทะเล ปลาไหลไฟฟ้าตัวน้อยๆอะไรอย่างนี้หรอ ไม่รู้ว่าชื่อน้องชื่ออะไรอ่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็น Kelp Fin เป็นเหมือนปลาสาหร่ายอะไรอย่างนี้หรอ อ๋อ มันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นโอปอลฟัตเตอร์ฟิน ชื่อแต่ละคุณน่ารักมาก ถ้าใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อก Mermaid Figure นะ สามารถจับปลาพวกนี้นะคะ มาให้เพื่อเพิ่มเลเวลความสัมพันธ์ได้เลย โอเค น่าจะสุดท้ายละ เรียบร้อย นี่คือของขวัญวันนี้นะที่ฉันจะมอบให้นายอ่ะ นี่นะคะ ถ้าใครที่อยากจะเพิ่มความสัมพันธ์ที่แบบว่าจะอัพขั้นอะไรเงี้ย สามารถใช้ Friendship Blossom ได้ แต่ว่าพี่เตยน่าจะไม่ใช้นะคะ เพราะว่ายังมีอีกหลายตัวละครเลยค่ะ ที่เราต้องไปให้ของขวัญภายในแต่ละวันเนาะ ขอถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ หันมา เราจะให้ทำท่าไหนดี หัวเราะ อ้าวมีแต่เราหัวเราะเหรอ <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ น้องขำไม่หยุดเลย